จำได้ไหม ครั้งสุดท้ายคุณไปเที่ยวที่ไหน มหกรรมสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว พบแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศไทย ที่พารากอนฮอลล์ 2 สยามพารากอน 21-24 สิงหาคมนี้เท่านั้น คืนความสุขให้กับชีวิตด้วยการท่องเที่ยว
กรมการท่องเที่ยวเดินหน้าจัดงานยิ่งใหญ่ยกขบวนแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศ หวังกระตุ้นเที่ยวไทยในงาน สุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหา 2557 กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดงานใหญ่กระตุ้นการท่องเที่ยวไทย จัดงานนิทรรศการสินค้าบริการและการเสวนาในงาน สุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหา 2557 ภายใต้แนวคิด คืนความสุขให้คนไทย สุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว จับมือหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สมาคมธุรกิจ รถกระหน่ำแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศ จากตัวแทนบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำที่มีคุณภาพ และได้รับมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว แสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาและเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 21-24 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ห้องรอยัลพารากอนฮอลล์ 2 ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ว่าที่ร้อยตรีอนุภาพเกษตรสุวรรณ อธิบดีกรมการท่องเที่ยวกล่าวว่า เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทย ในฐานะกรมการท่องเที่ยว เป็นหน่วยงานในการพัฒนามาตรฐานคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว รวมถึงการประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ของประเทศไทย ให้สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ทั้งในด้านภาพลักษณ์ของประเทศ และประสิทธิผลด้านการท่องเที่ยว และเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินี ในปี 2557 นี้ จึงได้จัดงาน สุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหา 2557 ภายใต้แนวคิดหลักคืนความสุขให้คนไทยสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว ซึ่งเชื่อว่างานนี้จะเป็นงานหนึ่งที่มีส่วนช่วยผลักดันให้การท่องเที่ยวของประเทศนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น เนื่องจากได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่หลากหลาย มาร่วมออกร้านแสดงสินค้ากับเราในงานนี้ โดยผู้ร่วมงานจะได้พบกับที่สุดของการท่องเที่ยว ที่มีความหลากหลายบนพื้นฐานของแนวความคิดการเดินทางที่เข้าถึงง่ายและสุขใจ ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะเดินทางท่องเที่ยวอย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น และจะมีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยตลอดไป งานสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยวเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหา 2557 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-24 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ห้องรอยัลพารากอนฮอลล์ 2 ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยรูปแบบของการจัดงานจะนำเสนอกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมแสดงถึงความสุขที่ได้จากการท่องเที่ยว เพื่อสื่อสารให้รับรู้ได้ว่า ความสุขไม่ได้แพงเสมอไป ความสุขไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ความสุขไม่ได้ซับซ้อนอะไร อันก่อให้เกิดความสุขให้คนไทยสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว ภายในงานจะได้พบกับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นิทรรศการกรมการท่องเที่ยว กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก สถาบันการศึกษาที่มีหลักสูตรการท่องเที่ยว สมาคมต่างๆด้านการท่องเที่ยว การเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยว ที่จะมาให้ความรู้และเคล็ดลับในการท่องเที่ยวให้มีความสุข โดยมีหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจดังนี้ 1. ความสุขที่เกิดจากการท่องเที่ยว 2. ความสุขที่เกิดจากสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว 3. ความสุขที่เกิดจากภาพยนตร์ต่างชาติที่เข้ามาถ่ายในประเทศไทย และ 4. นโยบายและทิศทางด้านการท่องเที่ยวของไทยในอนาคต นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการออกร้านและแสดงสินค้า และให้บริการการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการการท่องเที่ยว มาร่วมจัดแสดงมากมายอาทิเช่น โรงแรม รีสอร์ท สปา ที่พัก สายการบิน มัคคุเทศก์ บริษัทตัวแทนนำเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยว รวมถึงพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว อาทิ อุปกรณ์เดินป่า อุปกรณ์ดำน้ำ เป็นต้น ผู้เข้าร่วมงานจะได้พบกับแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศไทย จากตัวแทนบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำที่มีคุณภาพ และได้รับมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว และยังมีกิจกรรมการแสดงจากศิลปินดาราชั้นนำที่จะมาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ อาทิ แพนเค้กเขมนิจ เคนภูภูมิ ไต้ฝุ่น KPN และพีช เดอะวอยซ์ เป็นต้น การจัดงานสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยวเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2557 จะเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จของความร่วมมือในการพัฒนามาตรฐานคุณภาพ และยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่สากลอย่างมีศักยภาพ ตลอดจนสามารถสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศ ให้เกิดความประทับใจ มั่นใจ รู้สึกปลอดภัยตลอดการเดินทางท่องเที่ยว และเกิดการกลับมาเที่ยวอีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสายตานักท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปีพ.ศ. 2558 ให้การท่องเที่ยวไทยเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวแห่งภูมิภาคอาเซียนอย่างแท้จริง อธิบดีกรมท่องเที่ยวกล่าวเพิ่มเติม ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานและกิจกรรมงานสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2557 นี้ มีขึ้นระหว่างวันพฤหัสบดีที่ 11 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา รวมระยะเวลา 4 วัน ณ ห้องรอยัลพารากอนฮอลล์ 2 ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน
จำได้ไหม ครั้งสุดท้ายคุณไปเที่ยวที่ไหน มหกรรมสุขสร้างได้ด้วยการท่องเที่ยว พบแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศไทย ที่พารากอนฮอลล์ 2 สยามพารากอน 21-24 สิงหาคมนี้เท่านั้น คืนความสุขให้กับชีวิตด้วยการท่องเที่ยว